สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ปูแล้วก็น้องข้าวป้างนะคะ จะมาทำให้ดูเขากำลังฮิตกันเลยค่ะ Hot cup คือร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อนเป็นยังไงเราไปดูกันค่ะไปป้าช่วยแม่แกะนะคะไปแกะจะทำได้จริงเปล่า ร้อนยังไงแต่ว่าไม่ต้องมีนะทำยังไงแกะมานะคะก็จะเป็นแบบนี้ อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อน ว้าวอันนี้เป็นรสหม่าล่านะคะเพื่อนๆมีบะหมี่อยู่ในนี้แต่วิธีการต้มค่ะอ๋อ มีถุงน้ำอันนี้คือเป็นถุงร้อนนะคะเขาบอกว่าให้เติมน้ำเข้าไปถึงขอบตรงนี้ค่ะข้างในเติมไปก่อนนะ ถึงขอบข้างใน แค่นี้เองถึงขอบข้างในแค่นี้ เสร็จแล้วแกะถุงร้อนต้องแกะระวังนะอันตรายนะลูก แกะถุงร้อนค่ะเพื่อนๆอ๋อถุงร้อนเป็นแบบนี้ ร้อนเข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ เฮ้ยจะเป็นยังไง จะฟูไหมคะ เดี๋ยวเราก่อน เฮ้ย ตื่นเต้นเนาะ เดี๋ยวอย่าไปจับมันนี่ป้าอย่าเพิ่งไปทำรอให้มันร้อนก่อนเห็นไหมมันเริ่มพองแล้วเห็นไหมเห็นไหมว้ายว้ายใส่เข้าไปค่ะใส่เข้าไปค่ะเดี๋ยวตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยแม่ลืมแกะนี่ใส่ก่อนเพื่อน ถุงมันร้อนแล้ว ถุงมันร้อนแล้ว ถุงมันร้อนแล้วค่ะมันร้อนได้ยังไงอ่ะเราก็เติมน้ำกันนะคะ เติมน้ำกันนะคะ น้ำน้อยไปหรือเปล่าบ้าง เอาน้ำให้แม่หน่อย นี่รสหม่าล่านะคะ เฮ้ยมันร้อนอย่างรุนแรงมากต้องเติมน้ำให้อีกนิดนึงเสร็จแล้วเราก็ ปิดไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนนี่เป็นรสหม่าล่าค่ะแม่ซื้อรสหม่าล่ามาเพิ่งเคยอุ้ย มันมีกล่องเขียวด้วยเขาบ้าง อุ้ยมันเดือดฟังเสียงเดือด ปุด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 เลย โอ้ มันร้อนได้ไงอ่ะ จะใช้อะไรหรอขอบคุณค่ะ มาดูดิซิว่า น้ำมันเยอะไปไหมขอดูก่อน เป็นไงบ้าง เฮ้ย ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนเดี๋ยวจะเติมน้ำอีกนิดนึง ดูเหมือนว่า น้ำจะน้อยไป ปิดไว้ก่อนนะคะโอเคโอเค ปิดไว้ก่อนนะคะ ปิดไว้ก่อนนะคะ เฮ้ย เห็นไหม ป้างบอกว่ามันทำไม่ได้ คนหัวเราะทั่วบ้านทั่วเมือง แต่จริงๆแล้ว วาย ตอนจิ้มตาแม่ เว้ย ตาบอดพอดีค่ะ แต่เป็นรสหม่าล่าป้าจะกินได้ไหมคะ
ทำให้แม่กิน
ทำให้แม่กินเดี๋ยวป้าชิมนะ แล้วก็รออย่างเดียวค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ดูซิว่า จะได้กินหรือยัง ดีจังเลยอ่ะ
แม่ได้จริง
ไม่ต้องใช้น้ำร้อน ไม่ต้องเข้าไมโครเวฟ แค่เติมน้ำเข้าไปก็กินได้แล้ว
แม่ ที่จริงมันมีอีกสีหนึ่งด้วยสีชมพู
ทำจริงสีชมพูเป็นรสอะไรหรอ
สีชมพูมันจะมีหลายอย่างให้เติม
งั้นเหรอ ป้าเห็นที่ไหนมา
ใน YouTube
อ๋อจริง แล้วเดี๋ยวแม่หารสของเด็กมาได้แม่ซื้อมาให้นะ หาซื้อยากมาก เพราะว่าเขากำลังฮิตกันเลยค่ะ หาซื้อยากมากเลยอันเนี้ย นี่กล่องที่40 บาทนะคะ ใครซื้อที่ไหนถูกกว่านี้บอกแม่ปูด้วยนะ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ จะได้ไปซื้อของเด็กๆมาให้ข้าวป้าง กินค่ะ แต่อันเนี้ยเป็นรสหม่าล่าค่ะ เด็กกินไม่ได้แน่นอนค่ะ ได้ยังนะ
ตอนนี้
ว้ายร้อนมาก จะได้กินหรือยังเนี่ย กี่นาทีแล้ว ดูดิ รสหม่าล่าค่ะเพื่อนๆ รอค่ะ รอค่ะ รออย่างใจจดใจจ่อค่ะทุกคน
เดี๋ยวไปดูตอนสุกนะคะ
โอ้ว้าว โอเคแล้วนะคะเนี่ย โอเคละ เราจะมาใส่เครื่องปรุงกันนะคะ ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ดูสิ เส้นนิ่มแล้ว
แม่คะแม่
นะคะ
เดี๋ยวแม่แบ่งจิ้มได้ไหมบ้างก่อนลองชิมมาครึ่งหนึ่ง
อ่ะชิมก่อนเลยอ่ะชิมก่อนเลย ชิมก่อนเลย อันนี้ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ระวังร้อนนะ ร้อนอะไรขนาดนี้เนี่ย ขนาดไม่ได้ใช้ไฟนะเนี่ย โว้ย
กดมาได้ไหม
ใส่จาน อ่ะ นี่ใส่จานของเด็กนะคะ แต่เดี๋ยวแม่ปูจะชิมว่าถ้าใส่ เครื่องปรุงแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ
แม่บังคับใส่เอง
เดี๋ยวก่อน อ่ะ ใส่เลย เครื่องปรุงมาล่าใส่ไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าแม่ชอบเผ็ดค่ะ
ลองกินไม่ได้เด้อ
กินมาล่า ขโมงชงเชงเลยอ่ะ หมดเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ขอคนนี้เลยเดี๋ยวมันจะคว่ำมันร้อน
แม่บัง
กันแป๊บนึง ป้าชิมเลยค่ะ
ไม่
มาให้ขอชิมให้เพื่อนๆดูหน่อย ว่ามันจะเป็นยังไง
ลองเผ็ดไหม
โอ้โหแดงเลยค่ะเพื่อนๆ กินหม่าล่าชัดมาก เผ็ดมากแต่ก็อร่อยค่ะกลิ่นหม่าล่าชัดมากเลยเพื่อนๆลองซื้อมาชิมดูนะง่ายมากเลยไม่ต้องต้มเราไม่ต้องใช้น้ำร้อนด้วยค่ะใช้น้ำอุณหภูมิห้องปกติบ๊ายบายอย่าลืมกินนะฝากเพื่อนๆทำอะไร กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้านล่างนี้เลยนะคะ
บ๊ายบาย